ครับน้องๆนะครับตอนนี้นะครับคุณครูจะพูดให้ฟังนะครับเกี่ยวกับ สิ่งมีชีวิตนะครับว่าสิ่งมีชีวิตนี้นะครับดำรงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมต่างๆได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคุณครูอยากให้น้องน้องดูรูปนะครับน้องๆจะเห็นเลยนะครับว่า มีเห็นไหมครับปลาตีนเดินอยู่บนเลนเห็นไหมครับเต่าทะเลว่ายอยู่ในน้ำนะครับนกกินปลาในหนองน้ำนะครับหรือว่ายีราฟนะครับที่กินใบไม้นะครับ จากทั้งหมดนี้เลยนะครับ น้องๆจะเห็นว่านะครับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนะครับบนเลนนะครับในน้ำนะครับ บนบกนะครับหรือว่าบนบกเหมือนยีราฟนะครับก็จะมีลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันและก็เหมาะนะครับกับการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมนั้นๆนะครับคุณครูยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ เช่นปลาตีนเห็นไหมครับปลาตีนมีครีบนะครับที่แข็งแรงทำให้สามารถเดินบนเลนได้นะครับหรือเต่าทะเลเห็นไหมครับลักษณะนะครับเท้าของเต่าทะเลมีลักษณะเป็นใบพายนะครับ เพื่อทำให้สามารถว่ายน้ำได้ดีขึ้นนะครับหรือว่านกนะครับ มีคอยาวนะครับ แล้วก็มีจะงอยปากที่เหมาะสมกับการจับปลาในน้ำนะครับ หรือยีราฟนะครับที่มีคอยาวนะครับเพื่อให้เหมาะกับการกินยอดไม้อ่อน ที่อยู่สูงๆได้นั่นเองนะครับ จากรูปนี้นะครับก็แสดงว่า สภาพแวดล้อมก็มีหลายๆชนิดแตกต่างกันถูกไหมครับสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเมื่ออยู่ในแต่ละสภาพแวดล้อมนะครับก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนั้นๆนะครับ คราวนี้เราลองมาดูกันนะครับ คุณครูอยากให้น้องๆฝากไปสืบค้นนะครับว่าสัตว์ต่อไปนี้มีลักษณะรูปร่างที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตอย่างไรนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีลิงเห็นไหมครับ มีปูนะครับมีแมงมุมนะครับแล้วก็มีเป็ดนะครับ เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้ นิดหน่อยละกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเขาถามว่าลักษณะใดของลิงที่เหมาะสมกับการอาศัยอยู่บนต้นไม้นะครับนั่นก็คือนะครับ น้องๆจะเห็นนะครับลิงมีแขนและขาที่ยาวนะครับนอกจากนั้นยังมีมือนะครับและเท้าที่สามารถยึดเกาะนะครับได้เพราะฉะนั้นลิงจึงมีความสามารถในการปีนป่ายที่ดีนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับน้องๆดูสีของลิงเห็นไหมครับว่ามีสีค่อนข้างกลมกลืนนะครับไปกับต้นไม้นะครับซึ่งก็ทำให้ลิงสามารถพรางตัวได้ดีด้วย นะครับเพื่อป้องกันตัวจากผู้ล่านะครับ หรือเรามาดูนะครับลักษณะของปูนะครับน้องๆจะเห็นนะครับว่า ปูเห็นไหมครับมีก้ามที่มีขนาดใหญ่ไว้เพื่อใช้ป้องกันตัวนะครับและก็มีนะครับปลายของก้ามที่คีบได้เพื่อใช้คีบอาหารเข้าปากนะครับในขณะที่ ขาที่ใช้เดินนะครับก็จะมีลักษณะยาวนะครับแล้วก็มีหลายขาเพื่อช่วยในการทรงตัวหรือในขณะของขาหลังนะครับก็มีลักษณะเป็นใบพายเพื่อช่วยในการว่ายน้ำนะครับ น้องๆก็จะเห็นว่านะครับ ตัวปูเองนะครับก็จะมีลักษณะ นะครับของอวัยวะภายนอกที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของมันนะครับ เรายกตัวอย่างของอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเช่นแมงมุมนะครับแมงมุมนะครับกินแมลงเป็นอาหารถูกไหมครับเพราะฉะนั้น แมงมุมนะครับก็เลยมีต่อมสำหรับสร้างใยเพื่อให้แมลงที่บินไปบินมาในอากาศเนี่ย สามารถมายึดติดกับใยและเป็นอาหารของแมงมุมได้นะครับเนื่องจากแมงมุมบินไม่ได้ถูกไหมครับการจะจับแมลง ก็จึงทำได้ยาก แต่สำหรับนะครับสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่กินแมลงเหมือนกันนะครับเช่นกบก็อาจจะใช้วิธีก็คือมีลิ้นที่ยาวนะครับและเหนียว สามารถดีดไปแตะที่ตัวแมลงและดึงแมลงเข้าปากได้นะครับน้องๆก็จะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะครับก็จะมีอวัยวะภายนอกที่ปรับตัวให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของมันนะครับแต่สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดที่อยู่ในสภาพแวดล้อมต่างกัน ก็จะมีรูปแบบนะครับ ของอวัยวะภายนอกและการใช้อวัยวะภายนอกเพื่อการดำรงชีวิตต่างกันด้วยนะครับสุดท้ายก็คือเป็ดนะครับ เขาถามว่าลักษณะใดของเป็ดที่ช่วยในการว่ายน้ำและกินอาหารนะครับ คุณครูพูดนะครับตรงนี้ละกันนะครับน้องๆจะเห็นนะครับว่าเป็ดมีขนรอบตัวและขนของเป็ดไม่เปียกน้ำนะครับทำให้เป็ดเนี่ย สามารถลงไปว่ายน้ำได้นะครับโดยยังสามารถรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้อบอุ่นได้นะครับเพราะขนนะครับนอกจากจะช่วยกันน้ำแล้วนะครับก็ยังช่วยรักษาความร้อนในร่างกายนะครับนอกจากนั้นเท้าของเป็ดนะครับก็ยังมีลักษณะนะครับคือมีพังผืดเชื่อมโยงระหว่างนิ้วทำให้เป็ดเนี่ยนะครับสามารถใช้เท้าที่มีลักษณะคล้ายใบพายเนี่ยในการช่วยในการว่ายน้ำได้ด้วยนั่นเอง นะครับ ด้วยการนะครับที่สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีลักษณะเหมาะสมนะครับกับสภาพแวดล้อมที่ดำรงชีวิตนี่เองนะครับทำให้สัตว์สามารถดำรงอยู่รอดในธรรมชาตินะครับและอยู่ได้นานพอที่จะมีลูกหลานเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้นะครับการดำรงพันธุ์ก็คือการที่สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะครับ สามารถออกลูกออกหลานนะครับเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ของตัวเองอยู่ได้โดยไม่สูญหายไปนั่นเอง นะครับ นอกจากนะครับลักษณะของสัตว์ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ยนะครับ สัตว์ก็ยังมีการปรับพฤติกรรมเพื่อการอยู่รอดอีกด้วยนะครับ คุณครูยกตัวอย่างเช่นนะครับ การอพยพของนกในช่วงฤดูหนาวนะครับ เพื่อไปหาแหล่งอาหารใหม่นะครับ หรือการที่มดขนไข่เมื่อจะมีฝนตกหนักนะครับ หรือนะครับกุ้งว่ายทวนน้ำนะครับ ไปยังต้นน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สัตว์หลายชนิดนะครับ มีการย้ายที่อยู่อาศัยจากแหล่งหนึ่งไปยังอีกแหล่งหนึ่งนะครับ ด้วยจุดประสงค์แตกต่างกันนะครับ คุณครูยกตัวอย่างเช่น หาแหล่งอาหารใหม่นะครับ เช่นการที่นกอพยพในช่วงฤดูหนาว นะครับ หรือว่าแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนใหม่ เช่นมดขนไข่เมื่อจะมีฝนตกหนักนะครับ ทั้งนี้นะครับก็เพื่อความเหมาะสมนะครับในการดำรงชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสรุปง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็คือ1นะครับ สัตว์แต่ละชนิดจะมีอวัยวะภายนอกที่เหมาะสมต่อสภาพแวดล้อมนะครับ เพื่อทำให้มันสามารถดำรงชีวิตอยู่และดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้นะครับ และ2ก็คือนอกจากการที่มีลักษณะของอวัยวะภายนอกที่เหมาะสมแล้วนะครับ สัตว์ก็ยังมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตด้วยนะครับ นอกจากสัตว์แล้วนะครับ แม้แต่พืชเองนะครับ ก็ยังสามารถ ปรับตัวนะครับให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมนะครับได้ด้วยนะครับ คุณครูยกตัวอย่างเช่น พืชลอยน้ำนะครับ น้องๆเห็นไหมว่าเรามี ผักตบชวานะครับ ผักกระเฉดนะครับ ซึ่งเมื่อเราทดลองกดพืชเหล่านี้ลงไปในน้ำนะครับ เราจะพบว่าพืชเหล่านี้สุดท้ายก็จะลอยกลับขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะนะครับของพืชที่อยู่ในน้ำนะครับ ก็จะมีลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ลอยน้ำได้นะครับ การลอยน้ำได้นะครับ อาจจะเกิดจากการที่พืชบางชนิดเนี่ยมีทุ่นนะครับ บางชนิดอาจจะมีใบที่แผ่เป็นแผ่นบาง เช่นใบบัวนะครับ หรือบางชนิดมีลำต้นกลวงนะครับ หรือมีรูพรุนภายในลำต้น เพื่อทำให้มีน้ำหนักเบาและสามารถลอยน้ำได้นะครับ การที่พืชลอยน้ำนะครับ มีจุดประสงค์อยู่2อย่างนะครับ ก็คือการรับอากาศนะครับ และการรับแสงแดดนั่นเองนะครับ น้องๆก็จะเห็นว่าไม่ใช่เพียงแค่สัตว์อย่างเดียวนะครับ แม้แต่พืชเองก็ยังมีการปรับตัวให้เหมาะสมนะครับกับสภาพแวดล้อม ตอนนี้นะครับคุณครูอยากจะฝากให้น้องๆลองไปสืบค้นดูนะครับว่า พืชอื่นๆนะครับ มีลักษณะใดที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตนะครับ มีอะไรบ้าง ต้นโกงกางนะครับ คุณครูพูดต้นโกงกางก่อนละกันนะครับ จะช่วยนิดนึงนะครับ ต้นโกงกางลักษณะที่สำคัญนะครับ ก็คือต้นโกงกางอยู่ในดินเลนถูกไหมครับน้องๆ เพราะฉะนั้นต้นโกงกางจำเป็นต้องมีรากที่แผ่ขยายนะครับ เพื่อช่วยในการพยุงไม่ให้ลำต้นเนี่ยล้มเมื่อเวลามีลมแรงนะครับ หรือเวลามีคลื่นนะครับ เพราะฉะนั้น ต้นโกงกางนะครับก็จะมีรากที่เราเรียกว่ารากค้ำจุนนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการที่น้ำขึ้นน้ำลงเป็นลักษณะน้ำขึ้นน้ำลงที่เกิดที่ป่าชายเลนเนี่ยจะมีน้ำขึ้นน้ำลงค่อนข้างสูงมากเพราะฉะนั้นนะครับตัวต้นโกงกางเองก็ยังจะมีรากอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเรียกว่ารากหายใจนะครับเพื่อช่วย ในการเอาอากาศไปเลี้ยงรากนะครับรากหายใจบางทีก็เรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่ารากอากาศนั่นเองนะครับหรือภูเขียวนะครับซึ่งมีลักษณะการดำรงชีวิตคือการเกาะนะครับอยู่กับต้นไม้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นภูเขียวนะครับก็จะมีลักษณะของอวัยวะที่ใช้ในการยึดเกาะนะครับ นั่นก็คือนะครับรากเกาะนะครับหรือต้นตำลึงนะครับก็เป็นไม้เลื้อยเช่นกันนะครับแต่ต้นตำลึงจะไม่ได้ใช้รากในการเกาะนะครับแต่จะใช้ลำต้นซึ่งเรียกว่าลำต้นยึดเกาะในการยึดเกาะกับรั้วหรือยึดเกาะกับต้นไม้ต้นอื่นนะครับ หรือสุดท้ายเลยนะครับก็คือกระบองเพชรนะครับซึ่งอยู่ในทะเลทรายซึ่งมีปริมาณน้ำน้อยนะครับดังนั้นต้นกระบองเพชรนะครับจึงมีลักษณะ ลำต้นอวบนะครับเพื่อเก็บน้ำไว้ในลำต้นนอกจากนั้นแล้วนะครับ ต้นกระบองเพชรนะครับก็ยังไม่มีใบนะครับเนื่องจากใบเป็นแหล่งสำคัญของการคายน้ำและเป็นการสูญเสียน้ำของพืชนะครับเพราะฉะนั้นต้นกระบองเพชรก็จะลดรูปใบให้กลายเป็นหนามนะครับหนามนี้ยังช่วยป้องกันสัตว์ที่จะมากินนะครับต้นกระบองเพชรเพื่อ ต้องการน้ำหรืออาหารจากต้นกระบองเพชรด้วยนะครับนี่คือลักษณะการปรับตัวนะครับของพืชแต่ละชนิดที่อยู่ในสภาพแวดล้อมต่างๆกัน นะครับ สุดท้ายเลยนะครับก็คือมนุษย์ของเรานี่เองนะครับ มนุษย์เรานะครับก็มีการปรับตัวเพื่อให้มีการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมต่างๆได้ด้วยนะครับโดยอาศัยอะไรบ้างนะครับก็คือเครื่องนุ่งห่มนะครับหรืออุปกรณ์นะครับที่ช่วยในการดำรงชีวิตนะครับและการทำกิจกรรมต่างๆที่ให้มีความเหมาะสมต่อสภาพแวดล้อมนั่นเอง นะครับ ดูรูปก็ได้นะครับเช่น นะครับ ตีนกบนะครับแล้วก็ชุดประดาน้ำรวมทั้งถังออกซิเจนเพื่อช่วยให้
เนี่ยสามารถดำลงไปใต้น้ำได้นะครับหรือว่ามีการใช้อาวุธนะครับเพื่อช่วยในการล่าสัตว์นะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ย ด้วยลักษณะของร่างกายแล้วค่อนข้างมีความอ่อนแอมากกว่าสัตว์อื่นเราจึงต้องใช้เครื่องมือนะครับเพื่อช่วยทุ่นแรงนะครับในการ ล่าสัตว์นั่นเองนะครับ ในตอนต่อไปนะครับคุณครูจะพูดถึงสิ่งมีชีวิตบางชนิดนะครับที่ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมไม่ได้และก็สูญพันธุ์ไปเมื่อนานมาแล้วนะครับ นั่นก็คือนะครับ ไดโนเสาร์นั่นเองนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับคุณครูก็น่าจะขอจบ ตอนนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวในตอนหน้าเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ